การที่จะแผ่ส่วนบุญแผ่อะไรกันได้เนี่ยส่วนใหญ่ต้องมีกรรมสัมพันธ์กัน เคยเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสนิทกันอะไรเงี้ย จิตใจมันเชื่อมต่อกัน เวลาทำบุญนึกถึงกัน อีกฝ่ายหนึ่งถึงจะรับได้ ถ้าคนไม่คุ้นเคยกัน มันรับกันไม่ได้หรอก ตรงนี้มันเป็นความน่ากลัวของสังสารวัฏนะ ถ้าเราไม่สะสมบุญของเราไว้ เราตายแล้วรอให้คนมาอุทิศนะ น่าสงสารที่สุดเลย เขาก็อุทิศแหละแต่เรารับไม่ได้ มันไม่ได้มีบุญกรรมสัมพันธ์กันมา รับกันไม่ได้การที่เราทำทานหรือทำความดีอะไรแล้วเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไป ไม่ใช่ผู้รับจะรับได้เสมอไปนะ โอกาสที่ผู้รับจะรับได้เนี่ยน้อยกว่า โอกาสที่จะรับไม่ได้ มีเงื่อนไขมากมาย ต้องเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวกันมาอะไรเงี้ยเป็นญาติสนิทมิตรสหายกัน แล้วเขาก็เกิดในภูมิของเปรต แล้วก็ไม่ใช่เปรตทุกชนิดนะน่าสิบกว่าชนิดนะไม่ใช่เปรตทุกชนิดที่จะรับได้ มีเปรตอยู่อย่างเดียวที่รับได้ เป็นเปรตที่ใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์มากเลย มีการดำรงชีวิตคล้ายคลึงกับมนุษย์นะเปรตพวกนี้ ที่ยังพอรับได้เพราะมันใกล้กัน ส่วนพวกเป็นเปรตอย่างอื่นนะ เป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกาย เนี่ยรับไม่ได้ เป็นมนุษย์ก็เหมือนกันนะอย่าง คนทำบุญแล้วก็ นึกถึงเราคนเขาทำบุญนะแล้วเขานึกถึงเราขอให้ คุณคนนี้คุณคนนี้มีส่วนแห่งบุญด้วย หรือพ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่เราเป็นทำบุญแล้วก็ กรวดน้ำให้พ่อแม่ไม่ได้รับนะ ถ้าจะทำบุญให้มนุษย์นะ ก็ไปบอกเขาให้เขาอนุโมทนา บุญมันเกิดจากการอนุโมทนาของเขา พวกเทวดาก็เหมือนกัน เวลาเราทำบุญ ไม่ต้องแผ่ส่วนบุญให้เทวดา แต่กำหนดจิตไปขอให้เทวดาอนุโมทนา ถ้าเขาอนุโมทนาเขาก็ได้บุญ ก็ได้บุญด้วยตัวของเขาเองบุญจากการอนุโมทนา ไม่ใช่ว่าเรามอบให้หรอก ก็คล้ายๆเราเป็นลูก เราทำความดีแล้วเราก็ไปบอกพ่อแม่เรา พ่อแม่เราเป็นคนดีก็ปลื้มใจว่าลูกดีอะไรเงี้ย เนี่ย เขาก็ปลื้มใจ มีความสุขเรียกอนุโมทนาพลอยยินดีด้วย เขาก็ได้บุญบุญเกิดจากตัวของเขาเองนะ